สีขาวเหมือนกัน
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้จะพาดูไก่สวยงามครับผม ไก่
แต่มัน
ชีครับผม นี่เจ้าของ เรากำลังจะจับให้ดูครับผม เป็นไก่สวยงามครับผม เป็นไก่สวยงาม
โอ้หลุดเลยสองเส้น
โอ้ น้ำหนักร่วม4 โลเลยเนาะ
โต
สวยสวยมง เอามาตั้งให้นะครับผม
นี่ก็ได้มั้ง
โอ้เดี๋ยวผมรีวิว ดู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  ดูพี่น้อง
ดูตอมันเนี่ย
ต่อพี่น้องเอ้ยงอน
<laughs>
ถ้าอย่างนี้น่ะ โห สุดยอดพี่น้อง สายพันธุ์อะไรก็
มัน
ผมก็ไม่ทราบเป็นแน่ชัดนะครับผม
เกือบ4โล
แต่ว่ารู้แล้วสวยครับผม
ใหญ่ด้วย
เจ้าของก็หล่อไก่ก็สวย ชอบนะผมไก่ สีขาวเนี่ย ไก่สวยงามนะผมชอบ ดูแข้งพี่น้อง เกล็ดอะไรนะ สวยเนาะ โหเดือยเฟี้ยวเลยพี่น้อง นี่สมกับเป็นพ่อพันธุ์ เหลือง หางขาวเนาะปกติ
ใช่ใช่จะเป็นพันธุ์ใหญ่
ต้นตระกูลเขา จะออกเป็นเหลืองหางขาวนะครับ
ไก่สวยงามเมื่อก่อนน่ะ มันจะมีชีด้วยมีเหลือง
ปากเหลืองแข้งเหลืองครับผม
ใช่
ก็จะเป็นไก่ตำรา ทีนี้ก็ คงจะทะลุมานะครับผม ออกมาแนวนี้ครับผมสวยงามครับพี่น้อง
โตเกือบ4 โลตัวนึง
เกือบ4 โลเลยบอกเจ้าของเขาว่า โอ้โห
ใส่ได้เลยมัน
ก็
หลุดจากสองเส้น
ผ่านสนามมาเยอะนะครับผมโชคโชนครับผม นี่เอาขาหน่อยลูกตึ๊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 ก โชว์หน่อยโชว์หน่อย
นิ่งอยู่
โชว์หน่อย โชว์ความโดดเด่นหน่อยสิ สุดยอดพี่น้อง
ตัวเมียมันตายไป
ก็เหลือแต่ตัวผู้ตอนนี้เนาะ
ใช่แล้วแต่จะพูด
นั่น
นานแล้วเดิน ขาเริ่มเป็นตะคริว
เดี๋ยวเขาก็จะอยู่ตรง นู้นนะครับ อ่ะ ดีๆโอ้โหเดิน ลีลาครับผม ถ้าจะให้ไก่
ฉุยกลับบ้านเลย
ตัวผู้คึกก็ต้อง มีตัวเมียล่อครับผมถ้ามีตัวเมียล่อเขาจะคึกกว่านี้ครับผม นี่ครับผม สวยครับพี่น้อง คร่าวๆก็หลายไฟครับผม มองมาแต่ไกลโอ้โห สง่ามากครับผม ยังกับเจ้าชายเลยครับผม
ผมว่าจะหาแม่พันธุ์ใหญ่ๆมาผสมที่นอก
ถ้า ถ้าหาแม่
<coughs> แม่พันธุ์มัน
เนี่ยถ้าของเรามันตัวใหญ่แล้วแต่ถ้าเราจะ เพาะพันธุ์เข้าสนามแล้วก็หาแม่พันธุ์เล็กมาใส่ มันน้ำหนักมันจะคุมได้นะ
ใช่
แต่ถ้าหาใหญ่ต่อใหญ่มาใส่ก็
เป็นไก่นี่เลยไก่พันธุ์ใหญ่แล้วก็แต่มันส่งนอกได้ไหม
ใช่ แต่ว่าถ้าเราเลี้ยง พวก ส่งไปสวยงามอย่างเงี้ยก็มันก็โอเคยิ่งใหญ่ก็ยิ่งดีอันนั้นนะส่งออกนอกเนาะ
ใช่ส่งนอกส่งออกพวกนี้ได้
ครับนี่ อันนี้ก็อยู่ในน้ำหนักเกือบ ร่วม4 โลนะพี่น้องถ้าเราดูตามสายตาเห็นเจ้าของเขาบอกว่า4 โลหน่อยๆเท่าเนาะ
เกือบ4 โล
เกือบ4 โลเหมือนผมว่าเนี่ยผมก็ นัก ดูไก่ครับผมก็เคยเลี้ยงครับผม ดูท่าจะติด มาทางสุโขทัยครับพี่น้อง สายเลือด
เหลืองขาวพวก พิษโลกอะมาจากพิษโลก
สวย